J two K the King J two to the King
ขอบคุณครับ
ไอเต๋เอากล่องชุบมาหน่อย
อ่ะเดี๋ยวตัวพอดี
ชุดใหม่
นึกว่าโทรถามทำไมอ้าวนึกว่าคิดถึงเปล่า
เฮ้ยวันนี้พากูไปขายยาตีวุฒิเลยดิ
ฮะ
ที่นู่นอ่ะ
ไปดิเฮ้ยลอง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 นี่ลองขับไปแรงๆนี่ลุงไปได้ปะ วะ
ไอ้เฮียนี้ใครเนี่ย อ๋อ เฮ้ยบอยไปช่วยกูไอ้นี่อาวุธหน่อยดิ ที่นู่น ไปช่วยกูขายยาหน่อย
ได้ครับ
มิดไนท์ เอาไปครบทุกคนเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวพาบวกแก๊ง
ขอบคุณครับคุณลุงเดี๋ยวผมไปรีโหลอดก่อน
ไปขอไปขอไวลิกับพี่ตูนไอ้เหี้ยเออไปขอไวลิกับพี่ตูนโอเคโอเคโอเค
ผมมีแล้วครับผมมีแล้ว
เหลือใครวะไอ้มาดีด้วยเอามาทุกคนเลยไปบอกมันด้วย
ได้ครับ
มันเลี้ยวไวไปว่ะ ปรับ
สวัสดีค้าแบบพี่เอส รีเบิร์ททีวีเลิฟ
ได้อยู่
ห้าเดือนครับ
ยังดิฟอยู่ แต่ใช้ความเร็วเบรกก็ได้
รีเบิร์ทีวีรี
พรุ่งนี้สอบ จี ที เอ ขอกำลังใจพรุ่งนี้สอบเหรอ สอบที่ไหนวะ ตั้งแต่อะ ไอ้เหี้ยมันต้องอุ้มว่ะไอ้สัตว์
พรุ่งนี้สอบแกดแพทแล้วขอกำลังใจหน่อยครับพี่เอส
อ๋อคิดว่า จี ที เอ อ่านผิด ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีใครมาเลยสัตว์ ยังดิฟอยู่ แต่ก็คุมได้ ต้องเบรกก่อนหนึ่งจึ๊ก อ๋อเชี่ย อ๋อกิจกรรมจบแล้วนี่หว่าไอสัตว์ ผมว่าจะเติมอีกสักสี่ห้าหมื่นนะเนี่ยเซิร์ฟมิดไนท์อ่ะ พี่ตูนกับพี่แม็กบอกว่าไอ้เฮียเดี๋ยวใจเย็น <laughs> เฮียหมันไส้อ่ะไม่ได้อ่ะไอ้เฮียมันไม่ได้อาวุธอ่ะ เฮ้ยค่าสามขอบคุณทิน อะไรเนี่ยราเค ราเคน ทินราเคน ไอ้ส่วนมึงมีถุงปะ มีห่อปะ
นี่เลยครับพี่ไม่ได้ติดมาเลยครับ
ใครมีห่อบ้างอ่ะเรียกบอยมาดิ
ที่หลอดกาลาดครับพี่
ตึงตึงตึง
อาติไปเอาถุงศพให้หน่อย ลุงจะเอาถุงศพไปเอาถุงศพให้หน่อยถุงศพมาเจอที่บ้าน
ไอตีรู้ชะตากรรมไปเลย ไอตีรู้ชะตากรรม เฮียตีรู้ชะตากรรมไปซะ ลุงชาได้ปืนบอกห้าแล้วดีใจด้วยครับน้องดีใจด้วยครับฉลองปะฉลองปะ ทำอะไรดีอ่ะแบบฉลองเซิร์ฟเลยปะ เอาปะ เฮ้ยแจ็คมีถุงศพปะ
ครับ
มีถุงศพปะ
มีครับมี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 
กูเรียกแก๊งกูรวมแล้วนะ
อย่างไรครับ
เออที่นู่นอ่ะ
มรรับที่เอ็กรีเบอร์ทีวีจับ
ผมไม่มีแก๊งอะ ผมเดินดง
อ่ะก็แก๊งพวกเรานี่ไงเดี๋ยวเราเดินดงกัน เดี๋ยวขึ้นอาวุธก่อน
ใช่
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวมาแป๊บนึง ไอ้สอม กดเคสดิ
ผมกดเคสตำรวจแล้วพี่ ตำรวจมันพอหรือเปล่าพี่กลัวมันเดี๋ยวมันประกาศ
เกิน
โอเคครับมาแล้ว
พี่แล้วพี่โกคาร์ดอุ้มพี่ผมต้องยิงล้อหรือยิงคนพี่
เฮ้ยมันต้องแตกสี่ล้อเปล่าน้อง
พี่ทำไง สิบล้อหา
โอ้ยชนครับ อะไรอ่ะยิงคนได้ไงอ่ะ ล้อยังไม่แตกเลย
ลุงคันนี้ล้อไม่แตกล้อมันไม่แตกคันนี้
เอาก็ต้องยิงให้แตกไม่ใช่หรอล้อยังไม่แตกเลย เอาก็ล้อมันมีสี่ล้อนี่มันมอไซค์ตรงไหนอะครับมอไซค์มันสองล้อนะครับ
พี่แล้ว พี่แล้วล้อไม่แตกพี่ทำไงพี่มันไม่ใช่รถสองล้อมันรถสี่ล้อตามกฎคือรถสองล้อพี่
ใช่มันรถสี่ล้อครับผมใช่ครับใช่ครับ
สามเดือนแล้วครับงงง
โดนโกงขาดแน่
โอ้ยชนตำรวจชน
แล้วมาดูพี่พี่แล้วมาดูว่าล้อมันยิงแตกไหมพี่พี่ต้องถอยมายิงดู
เอาอันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องของผมไม่ใช่หรอมันเรื่องของคุณนี่
ลองยิงยางก่อนนะลุง
มันไม่แตกไอ้
มันไม่
อ้าว
โจร
แตกอ่ะ
มันก็เรื่องของคุณไม่ใช่หรอมันต้องยิงร้อยแจกก่อนไม่ใช่หรอครับคุณตำรวจ
มันต้องยิงตัวแหละลุง
แล้วบอกยิงตัวเลยครับ
ยิงตัวบ้าเหรอ
ส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้ว
จะไปส่งโรงพยาบาลครับแล้วจะยิงตัวได้ไงอ่ะขี้โกงป้า
โอ้ล้อมันไม่แตกครับ
เอาล้อไม่แตกก็ต้องหาวิธีเด็กครับไปแจ้งแอดมินเด็กครับ แล้วมันมีกฎที่ไหนแล้วมันมีกฎหรือเปล่าล่ะที่ยิงอันนี้มันไม่ใช่มอไซค์นะ
ไม่กดล็อกไม่ได้กดล็อกไม่ได้ล็อกเขาหน่อยดิ
มันไม่ใช่มอไซค์นะครับ ลงครับลงครับมันไม่ใช่มอไซค์นะครับมันไม่ใช่มอไซค์นะครับคุณตำรวจคุณคุยกับผมไม่ได้เรื่องกฎหมายอ่ะ
อ่าลุงต้องปล่อยปล่อยศพมาครับ
อ่ะคุยกับผมก่อนเดเรื่องกฎหมายอ่ะ อ่ะถ้าคุณยิงล้อไม่แตกอันนี้มันไม่ใช่มอไซค์ไม่ใช่หรออยู่ดีคุณไปยิงคนเลยได้ไงอะครับ
อ่าเป็นช่องโหว่ครับวันนี้
มันช่องโหว่แล้วคุณเอาแล้วมันเกี่ยวกับผมมาล่ะผมประมูลมาได้นี่
ช่องโหว่
ถ้างั้นผมยิงให้มันพังได้ไหมอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
โอเค โอเคงั้นก็ชนได้เลย
อ่าชนได้งั้นคุณก็ชนสิครับถ้าอย่างนั้นอ่ะคุณก็ชนสิ
ลุงถอยถอยถอยได้ไม่เสียโอ้โห
งั้นคุณก็ชนสิครับคุณก็
ไปไปไม่แตก
มันเป็นยางตัน
ชนสิครับ
ชนเขาดิบัมเขาเลย
ชื่อตำรวจไม่เล่น
พี่เดี๋ยวหาซอกพี่เดี๋ยวหาซอกเข้า
ที่มันเกิดจัดไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนยับเลย
แอดสิบเอ็ดเดือนละหอระออรักห้องนี้ที่สุดแดดเลิฟเลิฟ
ไปส่งโรงพยาบาลแล้วครับโรงพยาบาล ไปส่งโรงพยาบาลแล้วครับไปส่งโรงพยาบาลแล้วครับ อันนี้ศพอันนี้ศพครับอันนี้ศพครับอันนี้ศพครับอันนี้พวกแก๊งผมครับอันนี้แก๊งผมครับคุณตำรวจอันนี้แก๊งผมครับ มาโดนอุ้มมาครับคุณตำรวจมาโดนอุ้มมาครับกำลังไปส่งครับกำลังไปส่งครับ กำลังไปส่งครับกำลังไปส่งครับนี่กำลังไปส่งครับ ขวางทางครับขวางทาง ขวางทางครับกำลังไปส่งครับกำลังไปส่งครับ เฮียโกคารไปอย่างเฮียเลย ขี่ไม่ได้ผสม
ล้อมันเล็กเกินพี่โอ้
อุ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย
ถนนใหม่ลุง
ยอมไปเถอะไอ้เหี้ย
มันขึ้นเนินนิดเดียวมันกระเด็นไปเลยอะดิพี่
ผมจำได้เลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ยยอมไปเถอะไอ้สัตว์
ชุบเลยนะครับ
ชุบเลยครับ เฮ้ยแต่มันไปได้ทุกที่จริงวะไอ้สัตว์อะ
มีครับ สิบหกเดือนแล้วครับพี่ชาย
ขอบคุณมากครับ วันนี้เขามีแข่งรถกันครับ แต่ผมขอพี่แม็กแล้วเขาบอกว่าไม่ให้ ไม่ให้แข่ง แม็กบอกว่าเขาเสียขวัญหมดแล้ว เฮ้ยมันไม่ถึงได้ไงวะไอ้เหี้ย เขาเขาไม่ไหวหรอก ดูดิรถมันยังดิฟอยู่เลย ไปเดี๋ยวรวมตัวก่อน เฮ้ยเจอบ้านเจอบ้าน ไอเด๋ปะไปช่วยกูขายยาดิ ไอจุกมึงมีตังค์ที่นู่นเท่าไหร่อ่ะ
สองหมื่นสองหมื่น
ไอตีมีตังค์ที่นู่นเท่าไหร่
คือ ไม่อันนี้จะที่ไหนอะไรงง
ไปมิดไนท์ไง
อ๋อไปวินไหน
แล้วก็เปิดแม่งให้หมดทุกแก๊งเลย
ว่าผมมีเงินแดงอยู่พันหนึ่งอ่ะ ที่นู่นอ่ะเงินแดงอ่ะพันหนึ่งอ่ะมันมันแพงไหมมา
คูณสามสิบไปอ่ะ
ขายง่ายจัดเลยผมไปขายอ่ะสองสองอันอ่ะขายออกสองอันแบบแป๊บเดียวแหละ
แอคอะไรใครปะ เดี๋ยวตามไปได้ไหมโอ้ขายโอ้ขายบัตรแฟชั่นให้ไอเจไดอยู่
อ๋อโอเคโอเคได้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  ไปจุกไปไอ้บอยไป
ครับ
ไปเลยไปเลย ไอ้บอยมี whitelist เหรอ
มีมี
ลุงบอกมันไปไป
ไม่ผมมีแล้วพี่
โอเคโอเค
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน